อ๋อ มีแต่พระโพธิสัตว์เนาะ ข้างในก็จะเป็นพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมนะคะ ข้างใน ค่ะ ข้างในก็จะเป็นพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมนะคะ ข้างใน ข้างในขวามือก็ไปไหว้ได้เลยใช่ไหมคะ ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะคะ โจพารวย ค่ะค่ะ นะคะ อันนี้สถานที่ข้างในค่ะ อ่า ไหว้ข้างนอกเสร็จ ไหว้ฟ้าดินเสร็จแล้วเราก็มาไหว้ข้างในนะคะ อันนี้เป็น เอ่อ ใต้ ฮ่องกงนะคะ อันนี้เป็น องค์ใต้ฮ่องกง ดั้งเดิมนะคะ ตรงนี้ จะอยู่ตรงข้ามกับ ฝั่งปอเต็กตึงค่ะ สถานที่ดั้งเดิมท่านอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถัดมาฝั่งทางซ้ายมือ ถัดมาฝั่งทางซ้ายมือนี้ก็จะเป็น เป็นอะไรเนาะ อันนี้องค์อะไรคะ
เออชื่อองค์ไตสือเอียค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้ก็จะเป็น องค์ไต่ซือเอี้ยค่ะ ตรงนี้ ฝั่งซ้ายมือจะเป็น อ่า อ่านว่าพระอมกต ราชโพธิสัตว์ ไตสื่อเอี้ยค่ะ นะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ เบิดโชคเบิดลาภเบิดมัน งานเงินอำนาจวาสนาบารมีเฮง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 นะเจ้าค่ะ สาธุ ค่ะ คนก็จะมาเขย่าเซียมซีขอโชคขอลาภนะคะ เซียมซีขอโชคขอลาภโทษนะคะ ได้เลขอะไรคะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ ได้ไหมอ๋อค่ะ ค่ะ เฮงเฮงปังปัง อ๋อ พี่เขามาจากน่าจะต่างประเทศเนาะ ไม่ใช่คนไทยใช่ไหม
อ่าเขาไม่ได้อยู่ไทยแจ้
อ๋อ อยู่ต่างประเทศ
ใช่ใช่
อืม อยู่มาจากประเทศอะไรเนาะ ดูท่าทางน่าจะทางจีนเนาะ
ค่ะ
ฮ่องกงประมาณนี้ พี่เขาเขย่าได้เลขที่ สี่สิบหกนะคะ
นี่มาคนเดียวเฮียมาคนเดียว
ที่เขามาจากประเทศ
จัดของขึ้นไปไหว้ข้างบน
ฮ่องกงหรือประเทศอะไรไม่รู้ค่ะ ได้เลขสี่สิบหกค่ะ ค่ะ อืมสำเร็จเลย แต่ไม่รู้พี่เขาขออะไรเนาะเขาคงจะสำเร็จ <laughs> ค่ะ ฝั่งนี้น่าจะเป็นพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมนะคะ ใช่ไหมใช่แล้ว ใช่แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมค่ะ สาธุสาธุเด้อพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมเจ้าค่ะ ขอให้ลูก ปราศจากทุกโศกโรคภัยเสนียดจันไรหมู่มาร ขอให้จงหายไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีโชคมีลาภมีหมานงานเงินอำนาจวาสนาบารมี ขอพระองค์โปรดประทานพร ข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าขอให้ลูกมีโชคมีลาภ ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกหก นี้ด้วยเถิดตลอดปีและตลอดไปด้วยเถิดเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุ ค่ะ ใครจะเดินทางมาไหว้ สะเดาะเคราะห์ให้กับตัวเองนะคะ ทำบุญ ที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ ป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะ มาได้เลยค่ะ ก็จะมีทั้งคนจีนและก็คนไทย เดินทางมานะคะ มาไหว้ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่ะ มาก็มาทำบุญที่นี่ได้นะคะ ใครจะทำบุญก็ มาบริจาคที่นี่ได้เลยค่ะ แล้วก็เอาใบเสร็จไปไหว้นะคะ หรือใครจะทำบุญข้าวสาร ข้าวสารกำลังจะเทกระจาดทำบุญเทกระจาดนะคะ ช่วงนี้ก็มาทำบุญบริจาคข้าวสารทำบุญโลงศพค่ะ ข้างข้างในไปไหว้กันยัง เออ ไป อันนี้ ตรงนี้เขาไหว้อะไรนี่ ไหว้อ๋อที่เผาบริจาคสาธุสาธุสาธุ อันนี้มาจะไหว้สถานที่แรกนะคะ มูลนิธิปอเต็กตึงค่ะ ข้างในก็จะเป็นที่บริจาคนะคะ บริจาคมาทำบุญโลงศพค่ะ ก็จะมีที่จอดรถ ที่จอดรถก็จะอยู่ใต้ถุนนะคะ ถ้าใครเดินทางมาทำบุญที่นี่นะ ก็จะมีของที่ไหว้ ตามทางเข้าค่ะ ก็จะมีของไหว้ต่างๆ มีธูปเทียนค่ะ มีธูปมีเทียน ในวัดก็มีธูปเทียนเหมือนกันนะคะ พวงละมาพวงมาลัยก็จะหามา หามาจากซื้อมาจากข้างนอกก็ได้ค่ะ หรือว่าจะมาหาซื้อแถวนี้ก็ได้นะคะ สถานที่ ที่ขายธูปเทียนนะคะ ที่ขายธูปเทียน
ไหวไหม
ไหว้แล้วค่ะ ไหว้แล้วค่ะ
ขายอะไรอ่ะ
อ่า ค่ะ พอดีหนูทำช่อง YouTube
ฮะ
พอดีหนูทำช่อง YouTube
อ๋อ
ก็เลย
อ๋อ
ทำบุญก็เลยขอ
อ๋อการถ่ายยูทูบอ่ะ
จ้ะก็พอดีขออนุญาตถ่ายทำ YouTube ค่ะ เป็นไงฮะ ขายดีไหมฮะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมมา
ไม่มีคน ก็ได้ก็ได้
เนาะ
แต่ไม่ต้องใส่แต้มอ่ะ
<laughs> ขยันจังเลย ขยันจังเลย ขยันจังเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี อ๋อใส่ยูทูบ
ค่ะ
อยู่ที่นี่นานแล้ว
นานแล้วใช่ไหม
เจ็ดสิบปีหกสิบเก้าปีอ่ะ
โอ้โห อยู่เจ็ดสิบปีแล้วเหรอ
อ๋อ นี่แปดขวบก็มาช่วยแม่นี่เจ็ดสิบเจ็ดไอ้เลขนี่สามสองหก
ไหนไหน สามสองหก
ประตูอากงเออขายไปเดี๋ยวถูกแล้วมาบริจาคอากง
อ๋อ อ๋อ อาม่าบอกว่า
เออเฮงเฮง
อาม่าบอกว่า
เห็นไหมชัดๆเลย
สามสองหกค่ะงวดนี้
เออไงเบอร์สวย
อาม่าบอกว่าสาม
อากงบีงานด้วย
อาอาม่าตรงนี้แกบอกว่าสามสองหกค่ะ
ตายฮ่องกง
ไต้ฮ่องกง
เออ
ไต้ฮ่องกงสามสองหกอากงศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
อากงศักดิ์สิทธิ์ เออเฮงเฮง
เฮงเฮงรวยรวย
ไหวและรวยทุกคน
เฮงเฮงรวยรวยนะมานะ
น่าชาชาโชคดีถึงอาถามมาแจ้งไงรวยรวย
อาม่าแล้วขอถ่ายจ้ะ รวยรวยเฮงเฮงนะมาเนาะ
ฮ่าฮ่าแปดเหนียวแปด
ถ่ายถ่ายใกล้ไปหน่อยถ่ายใกล้ไปหน่อย
เออรวยรวยแปดเหนียว
ค่ะ <laughs> อยู่คือท่านเอ่ออาม่าขายขายของที่นานแล้ว
เออขาย
เนาะ
ขายมาเจ็ดสิบปีแล้วหกสิบเก้าปี
จ้ะ สามสองหกค่ะว่า
ไม่เอา มาเต็มไป
อ่าก็เทกระจาดวันไหน
สิบเอ็ดกันยา
สิบเอ็ดกันยาก็คือเดือนหน้า
อ่าแชร์แชร์กระจัด
เดือนหน้าเดือนหน้า
อ๋อค่ะ อันนี้มีกาแฟไหว้ยี่กอหงด้วยนะ
อ่าไหว้ยีโกหง
เนาะ
บนโรงพักบนโรงพัก
อืมค่ะ ขายทุกอย่างค่ะอันนี้ขายทุกอย่างค่ะ
ใช่ใช่โชคดีโชคดี
ขอบขอบคุณมากนะมานะ
อ่าเฮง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 
ค่ะมาได้เลขดีไหมตัวไหนดี
อ่าร่ำรวยเหมือนกัน
อ่ะ
ได้เลขตัวไหนดี
มาเดินฝั่งนี้ก็สี่สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้าเหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งเอาอะไรคะ
นี่สี่หนึ่งห้า
เอามาเลย
เอามาด้วยกันอ่ะ
อ๋อฝั่งนี้สี่หนึ่งห้า
ไป
อันนี้มันหนึ่งร้อยสิบสามปีก็แปดอันนี้สิบปี
อ๋อ อืม
เฮียใหม่เฮีย
สี่หนึ่งห้านะมานะ
เนี่ยประประตูเลขนี้ประตูนี้
อ๋อ ประตูนี้สี่หนึ่งห้าค่ะ และมามีเลขพิเศษไหมคะ
อ่ะ
มีเลขพิเศษตัวไหนบ้าง
ไหว้เอาผมบอก
ไม่ได้เล่น ไม่ได้
<laughs> ขอบคุณมากค่ะมากค่ะเฮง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 
อ่าเฮงเฮง
ขอบคุณมากมากสวัสดีจ้าจ้า เฮงเฮงเนาะ ค่ะ ก็จะมาทำบุญบริจาคจากข้าวสารนะคะ ก็จะมีข้าวสารอาหารแห้ง ในเดือนกันยานี้จะมีการทำบุญเทกระจาดค่ะ ได้เดินทางมาที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ มาไหว้ มาทำบุญ ต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระไตรฮง กง พระโพธิสัตว์กวนกวนอิมพระยมพบาล ยี่กอหงนะเจ้าค่ะ วันนี้ก็ ถวายหลังจากถวายพวงมาลัยจุดธูปถวาย น้ำมันตะเกียงเรียบร้อยแล้วก็จะ เขย่าเซียมซีนะคะ ทำการเขย่าเซียมซี แต่ว่าอันแรกที่เขย่าลงมาได้ก็คือ เลขที่สิบเก้านะคะ อันนี้คือขอท้ายสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งค่ะ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกหกนะเจ้าค่ะ คือหนึ่งเก้าค่ะไม้แรกนะคะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น ถือกล้องให้หน่อยค่ะ อ่ะ ถ่ายมาตรงนี้นะ อย่ามือบังกล้อง อย่าโดน ไม่ต้องโดน ต่อไปนะคะ ขออีกตัวหนึ่งค่ะ ขออีกหนึ่งตัวสองตัว ในรางวัลที่หนึ่ง ขออนุญาตถ่ายทำช่องยูทูบโจพารวยช่องมีคนติดตาม ช่องโปรดเมตตา ให้ความโลภ ได้ มีจากช่องยูทูบ ทั้งให้กับสิ่งดีๆเข้ามาใน อันที่สองคือสองศูนย์ เห็นไหม ชัดปะ ไม้ที่สองก็คือเลขสองศูนย์นะคะ อันนี้คือเลขส องศูนย์ค่ะ
ชาร์จ
ก็คือตัวเลขที่ได้ก็คือหนึ่งเก้ากับสองศูนย์นะคะ หนึ่งเก้ากับสองศูนย์ ต่อไปจะขอเลขสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งสองตัวท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกหก สองตัวท้ายเจ้าค่ะสาธุ ขอปาฏิหาริย์ จะเป็นสามตัวบนหรือสองตัวท้ายนะคะสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือสลากลอตเตอรี่สองตัวท้ายนะคะ โอ้ ออกมาสี่ไม้ค่ะ ถ่ายไปทางโน้น อย่าถ่ายโน้น ได้มากี่ไม้สามเหรอ
สาม
หล่นสามเหรอเอาไม่ได้สี่เหรอ
สาม
อ๋อ อาหล่นออกมาสามไม้นะคะ เลขสองตัวหล่นออกมาสามไม้ค่ะ ก็มีเลขสามเดี๋ยวนะ มีเลขสามเลขอะไรไม่รู้นี่ น่าจะมี
สี่เจ็ด
ไหนนี่เหรอ
ค่ะ
อ่ามีเลขสามกับเลขสี่เจ็ดค่ะ แต่ว่าไม้หล่นออกมาสามไม้พร้อมกันนะคะ อันนี้คือขอสองตัวท้าย รางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยสองตัวท้ายนะคะ นี่สามอันนี้ อันนี้เห็นเป็น สี่เจ็ดเหรอ เหรอชัดเจนไหม
ค่ะสี่เจ็ด
อืม ค่ะ มีเลขมีสามไม้แล้วก็มีเลขสามแล้วก็เลขสี่เจ็ดนะคะ สาธุสาธุสาธุ ค่ะขอให้หันไปทางโน้นหันกล้องไปทางโน้น ทำบุญลงศพนะคะ พอเต็กตึง
คอย